สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนสำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2567 นะสำหรับชาวราศีเมถุนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะ โอ้ย The Sun มาพร้อมความร้อนแรงนะคะในเดือนเมษายนนะ ความร้อนกายร้อนใจ <laughs> พอแล้ว อ่ะ The Sun ยังหมายถึงการประสบความสำเร็จนะ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ชื่อเสียงมันมักจะมาพร้อมกับความเชื่อมั่นในตัวเองมันอาจจะไปถึงความ หลงตัวเองได้ด้วยอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้จุดที่ต้องระมัดระวังนะคะ บางคนแบบ เราเห็นบ่อยๆอ่ะมีชื่อเสียงแล้วก็หลงไปกับนะแสงสีหลงไปกับความ อวยยศเอ่ยอะไรเอ่ยท้ายสุดแล้วก็ตกต่ำนะมาแล้วนะคะไพ่8ดาบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท้ายสุดแล้วในสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เรา ประสบความสำเร็จใดๆก็ตามก็อย่าลืม นะคะจากสิ่งที่เราเคยทำมาตลอดคือทำยังไงก็คือทำอย่างนั้นน่ะ ทำยังไงก็คือทำต่อไปประมาณนั้นนะคะ คือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าแน่นอนว่าการที่เรากว่าเราจะได้อะไรบางอย่างในชีวิตมาเนี่ยนะคะมันก็ใช้เวลาแหละใช้ความพยายามนะคะเวลาสิ่งที่สำคัญคือเมื่อเราได้มันมาแล้วเนี่ย เราจะทำยังไง ให้สถานะของเรามันยังคงอยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆต่างหากอันนี้ต่างหากสำคัญที่ เป็นเรื่องยาก เขาถึงบอกไงไอ้ที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยโอ้โห ไอ้ที่หนึ่งว่ายากแล้วนะ แต่การที่จะรักษาความเป็นที่หนึ่งได้เนี่ยเสียมันยากยิ่งกว่า นะคะนี่เหมือนกันลักษณะไพ่บอกเลยนะใช่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใดๆก็ตามนะอย่าหลง นะคะไปเอาความสำเร็จของตัวเองนะคะบางคนเนี่ยมันอาจจะมาแบบมาไวนะสำหรับบางท่านต้องบอกเลยไพ่มันมาไวนะคะบางทีเนี่ยคือเราเองต้องพยายามที่จะแบบ เฮ้ยต้องดูก่อนนะว่าสิ่งที่เราได้มามันได้มาจากอะไรนะคะแล้วทำยังไงเราถึงจะรักษามันเอาไว้ให้ได้นะคะสิ่งที่สำคัญคืออย่าลืมนะคะว่าเวลาที่เราได้แล้วเนี่ยมันจะมีผู้ตาม นึกออกไหมผู้ตามทำตาม เยอะแยะธุรกิจเราเห็นน่ะใช่ไหมอะไรที่มันบูมอะไรที่มันดังอะไรที่เป็นที่นิยมอะไรที่มันขายได้ราคาปุ๊บโอ้โหคนแห่ตามเพียบเลย ใช่ไหมคะพอคนแห่ตามเพียบมันก็จะเกิดการแข่งขัน เกิดการเปรียบเทียบ นึกออกปะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำไงที่เราจะแบบสามารถที่จะแบบรักษาตำแหน่งของเราเอาไว้ให้ได้นะคะเมื่อมีคนทำตามมากขึ้นนะคะคู่แข่งมากขึ้นมาตัดราคาอะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นจุดของความท้าทายที่ว่าเราจะรักษาสถานะของเราให้ได้ยังไงก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยมีไพ่ ไพ่ดีๆอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นไพ่2ถ้วยยังหมายถึงการ dealing การจบดีลเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งสำหรับบางธุรกิจการหา partner เนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญอาจจะเป็นการขยับขยาย ไปหาเขาเรียกอะไรนะ ไปหากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆแตกลายธุรกิจไปทำอะไรที่มันใหม่ๆแปลกใหม่กว่าเดิมอย่างเงี้ยอันนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะสำหรับบางท่านนี่คือ มีโอกาสสูงมากๆที่แบบมีการดีลธุรกิจกันเอาไว้อะไรเงี้ยหา partner หาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่สำคัญคือเอกสารและสัญญานะคะ มีทั้ง1ดาบแล้วก็ไพ่ Justice เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเอกสารสัญญาต้องดูในรายละเอียดให้ดีๆนะคะดูว่าแบบ สิ่งที่สำคัญของการทำ partner คืออะไรคือเราต้องแฟร์ นะคะแฟร์ในเรื่องของผลตอบแทนที่แต่ละคนควรจะได้อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดนะ คือแน่นอนว่าทุกคนต้องการ profit ต้องการกำไรเยอะๆทั้งนั้นแหละแต่เมื่อใดก็ตามที่เรา ต้องการไปร่วมหุ้นกับคนอื่นเนี่ย นะคะการไว้เนื้อเชื่อใจกัน นะคะ ความเสมอภาคความเท่าเทียมกันความยุติธรรมเนี่ยพวกนี้มันต้องมาด้วยกันมันถึงจะสามารถทำให้แบบเราร่วมงานกันได้ นึกออกไหมคะ อย่าให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบ ต้องระมัดระวังเรื่องการเอารัดเปรียบนะคะซึ่งแน่นอนว่าเราเองก็ไม่ชอบใช่ไหมเราไม่ชอบคนเอาเปรียบเนี่ยเราชอบอะไรที่มันแฟร์อะไรที่มันแบบตรงไปตรงมานะคะแต่มันจะมีโอกาสแหละว่าคนอื่นอ่ะเขาเห็นช่องทางเขาก็จะพยายามเอาเปรียบเรามีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ บางทีบางคนนี่คือมาในรูปแบบ เขาเรียกอะไรคู่แข่งมาในรูปแบบของ partner ก็มี งงไหมอย่างเช่น <laughs> คู่แข่งในรูป partner คืออะไรอย่างเช่น โอเคแหละเขาเห็นว่าเอ้ยเราหา partner นะอะไรธุรกิจเราไปอีนี่ก็มาร่วมทุนนะแต่ท้ายสุดแล้วแบบหักหลังคืออะไรมีการมาแอบขโมยสูตรขโมยนู่นนี่นั่นของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วท้ายสุดก็คือแบบไปทำของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมคะเจอบ่อยมากนะเราเจอบ่อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ทำธุรกิจเราก็ต้องรู้เท่าทันด้วยนะเวลาที่เราแฟร์เนี่ย ก็ไม่ได้หมายว่าคนเขาจะแฟร์ตอบกลับนะ เข้าใจป่ะเพราะอย่าลืมนะคะว่าเนี่ยความสำเร็จที่เราได้เนี่ยมีแต่คนเขาอยากได้ไงเนี่ยคนอื่นเขาก็อยากได้ เขาอยากได้บางคนเขาก็ไม่ได้อยากแบ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ระวังแล้วกันนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มหา partner ให้เราระวังเรื่องของเอกสารสัญญาข้อผูกมัดต่างๆนะคะเนี่ยแปดดาบข้อผูกมัดที่มีผลทางกฎหมาย นะ ที่มีผลต่อเนื่องทางกฎหมายต้อง เอาให้ชัวร์เอาให้แน่นะคะอย่าให้คนอื่นมองเห็นช่องโหว่เนี่ย คนอื่นเขาเห็นโอกาสเนี่ยแสดงว่าคุณอาจจะ พูดคุยไม่เคลียร์ไม่ชัดนะคะเนี่ยต้องจัดการ นะต้องเคลียร์ต้องอธิบายให้ชัดเจนว่าข้อกำหนดกฎหมายมันเป็นยังไงส่วนแบ่งเป็นยังไงนะคะจะทำตลาดกันยังไงแล้วเราจะ protect สิทธิของเราอันที่ justice ยังไปถึงสิทธิด้วยนะคะสิทธิทางกฎหมายซึ่งอาจจะไปถึงพวกสิทธิบัตรลิขสิทธิ์พวกนี้ได้หมด นะคะนี่สิ่งที่สำคัญ นะเพราะฉะนั้นจะดีลอะไรกับใครเนี่ยรู้หน้าไม่รู้ใจเพราะสองถ้วยมันมาอยู่ ตอนจบไงเพราะไม่รู้ตอนจบแล้วก็ไม่รู้ว่าต่อไปเป็นยังไงสิ่งที่สำคัญเวลาที่ไพ่พวกนี้มันขึ้นเนี่ยมันแปลว่า ความเป็นธรรมมันไม่เกิด นึกออกไหมมันไม่แฟร์ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะคือถ้าเราไปดีลคนอื่นเราก็ต้องระมัดระวังนะคะสิ่งที่สำคัญแต่นอกจากนั้นเนี่ยมันยังหมายถึงว่าบางครั้งนี่คือแบบ งานใหม่ๆหรือโอกาสใหม่ๆที่มันเข้ามาหาเราเนี่ยนะคะบางทีเนี่ยคือแบบ มันมีความโชคดีแฝงเข้ามาด้วย โชคดีคือไพ่ใบนี้เราไม่ได้บอกโชคดี โชคดีที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเหมือนกับว่าแปลว่าอะไรแปลว่าบางคนเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเนี่ยเห็นไหมเอสขึ้นมา2ตัวเลย เพิ่งจะเริ่มต้นทำธุรกิจ เปรี้ยงปร้างเลย ดังเปรี้ยงมาเลย เป็นที่นิยมทันที ประมาณตรงใจผู้บริโภคอะนึกออกปะแล้วทำตรงใจถูกใจมันก็เลยทำให้แบบโอ้เป็นไวรัลเป็นอะไรไปอะไรเงี้ย ทำให้คนแห่เข้ามาหาเรามากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นความโชคดีแต่อย่างที่บอกนะความโชคดีในความ มันก็จะต้องแบบพยายามรักษาความโชคดีของเราตรงนี้ให้มันอยู่กับเราไปนานๆนั่นแหละนะคะก็ ต้องมีแนวทางการทำที่มันแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ปกป้องสิทธิของตัวเองให้มากขึ้นด้วยคืออย่าลืมนะคะว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นมาเร็วนะปุ๊บปั๊บ แล้วดังเลยอย่างเงี้ยบางทีเราปรับตัวไม่ทันไง ใช่ไหมแล้วคนก็เร็วอ่ะก๊อปปี้มันคนก๊อปปี้อ่ะมันเร็วมันก็เร็วตามไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ เราเองก็ต้องแบบเพราะอะไรแข่งกับเวลานะคะแข่งกับเวลานั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็ประมาณนี้ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดในมองในแง่ของ การเป็นพนักงานลูกจ้างอะไรพวกนี้ทั่วๆไปเป็นยังไงถามก็คือมีโอกาสจะโชคดีในเรื่องของการเงินนะนั่นหมายถึงว่าอาจจะมีโอกาสได้รับโบนัสเงินเดือนเนี่ยการประสบเขาเรียก การงานเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญคือว่า profit ที่ได้ค่อนข้างที่จะสูงเนี่ยที่ผลตอบรับกลับมาค่อนข้างที่จะดีเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีการจัดสรรปันส่วนเนี่ยจัดสรรปันส่วนในเรื่องของผลตอบแทนเรื่องของโบนัสเงินเดือนในพวกนี้นะคะโบนัสน่าจะเป็นโบนัสมากกว่านะคะมีโอกาสที่จะได้เยอะขึ้นด้วยในปีนี้นะในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องพยายามต่อไป พยายามต่อไปนะคะคือข้อดีก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย บางทีเราอาจจะรู้สึกมีความกังวลใจว่าเอ๊ะเราทำงานขนาดนี้เนี่ยผลประกอบการดีขนาดนี้เนี่ยมันจะได้คือเราก็คาดหวังอะใช่ไหมโบนัสปลายปีมันจะดีเปล่าวะอะไรแบบนี้เปล่าวะรู้สึกว่าจะมีการให้เขาเรียกให้คำมั่นสัญญาดีกว่าเป็นการสัญญากันอะ อะไรประมาณนั้นว่าเฮ้ย ถ้า ผลประกอบการดีนะโบนัสมันก็จะฉลุยด้วย เป็นไปตามเป้าอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ก็คือมันเหมือนกับว่าเป็นข้อตกลงในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในสิ่งที่สำคัญคือยังไงก็ตามมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะเวลาเรียกพวกนี้ intensive อะพวกอะไรที่มันมีแรงจูงใจอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติพวกนายจ้างเขาก็จะชอบ ถูกไหมคะอยากให้ผลประกอบการมาดีเขาก็ต้องเอาโบนัสมาล่อ ใช่ป่ะไม่ใช่เรื่องแปลกแต่สิ่งที่สำคัญอยู่ที่ว่าถ้าเราทำได้จริงแล้วเขาจะทำได้ตามนั้นหรือเปล่าอันนี้เราอาจจะรู้สึกเคลือบแคลงและสงสัยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีบางบริษัทต้องใช้คำนี้ว่าเพราะการที่มันขึ้นตัวนี้แปลว่าเรายังไม่ได้รับความเป็นธรรม เหมือนกับว่าเราทำได้เยอะแต่ว่าผลไอ้ที่มันรับปากไว้มันไม่ทำ ก็มีนะเนี่ยอันนี้เกิดขึ้นได้มันถึงขึ้นไพ่ตัวเนี้ย แสดงว่าคุณไม่ได้รับเป็นความเป็นธรรมถึงแม้ว่าบริษัทจะได้ผลประกอบการดีแต่ว่าโบนัสที่ได้เนี่ยมันน้อยนิดเสียเหลือเกิน มันอาจจะไม่ได้เยอะอ่ะเนี่ยเห็นปะมันได้น้อย2เหรียญมันได้แค่น้อยๆจริงๆเราคิดว่ามันน่าจะได้เยอะแต่ว่ามันได้น้อยเราก็รู้สึกว่าไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่ นะคะอันนี้มันก็มีอีกเหตุผลนึงที่แบบว่า มันอาจจะไม่ถึงชาวราศีเมถุนเนี่ยก็อาจจะต้องการที่จะเจรจาใหม่ อาจจะมีการคุยกับนายจ้างอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาแบบ ตกปากรับคำให้มันเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยเห็นปะ พูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องทำให้มันเป็นลายลักษณ์อักษร ให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยอย่างน้อยเราก็ต้องการความเป็นธรรมเหมือนกับ fix อะไรเลยบอกไว้เลยว่าเนี่ยเนื่องจากช่วงมันยังอยู่ในช่วงเขาเรียกอะไร quarter แรก <laughs> ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมมัน3เดือนแรกอะผลประกอบการมันดีไงเพราะฉะนั้นเราก็อยากได้คำมั่นสัญญาที่มันเป็นลายลักษณ์อักษรอะจากเจ้าของบริษัทอะว่าเฮ้ยถ้าผลประกอบการมาได้อย่างนี้เนี่ยเราจะได้โบนัสเท่าไหร่ให้เขาเขียนออกมาเลยอะ มันจะได้มีผลผูกพันทางกฎหมายไงไม่ใช่แบบรับปากลอยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมึงไม่ทำอ่ะแล้วมึงก็ให้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยไอ้เราทำแทบตายนึกออกปะ มันก็จะมีลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเฮโลกันไป อาจจะมีเขาเรียกอะไรนะ อาจจะเป็นการรวมตัวของพนักงานอะไรอย่างเงี้ยนะในช่วงวันหยุดก็ได้นะมีการเฮโลมีการคุยกัน เหมือนกับเรารวมกลุ่มกันนะคะรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะมีอำนาจในการต่อรองกับนายจ้างอะไรประมาณนั้นอันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะก็อย่างที่บอกนะคะว่าสิ่งที่สำคัญคือเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราก็ต้องแบบมองในมุมของนายจ้างและมองในมุมของลูกจ้างด้วยเช่นเดียวกันความแฟร์ความเป็นธรรมที่มันเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายมันจะเป็นตัวผลักดันที่ทำให้ธุรกิจมันเติบโตก้าวหน้า มันจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอเจ้านายที่เห็นแก่ตัวเนี่ยไม่มีใครอยากทำงานด้วยถูกไหมคะเราเองก็รู้สึกลำบากใจรู้สึกไปทำที่อื่นดีกว่าที่เขาแบบ เปย์ให้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าลูกจ้างเรียกร้องมากเกินไปมากเกินกว่าที่เจ้านายเขารับได้เนี่ยบริษัทมันก็อยู่ไม่ได้เช่นเดียวกันพวกคุณต้องเข้าใจว่าการเติบโตมันต้องใช้เงินต่อเงินถูกไหมคะถ้าเกิดว่าทุกอย่างเอามาให้เป็นเงินเดือนโบนัสหมดอ้าวเขาก็ไม่มีเงินพอที่ไปขยับขยายให้กิจการใหญ่โตขึ้น มันก็จะเป็นมุมมองที่ขัดแย้งกันระหว่างความเป็นเจ้าของกับลูกจ้างนะคะเอาเป็นว่าข้อตกลงเนี่ยคือมันต้องมีความสมเหตุสมผล แล้วก็ไปด้วยกันได้แบบนั้นมันก็จะดีกว่าทั้งคู่อ่ะคือวินวินด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องพยายามหาข้อยุติข้อเจรจาที่ทุกคนทั้งสองฝ่ายอ่ะ เขาเรียกอะไรรับได้ทั้งคู่ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะแฟร์แฟร์ครึ่งแฟร์แฟร์ไอ้ความแฟร์นี่คือมันพูดยากนะความแฟร์นี่ <laughs> คือเท่าไหร่เพราะแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะไม่จุดวัดก็ไม่เหมือนกันหรือเป้าหมายในการทำธุรกิจก็ไม่เหมือนกันด้วยไม่ใช่ว่าบริษัทหนึ่งได้เท่านี้แล้วอีกบริษัทต้องให้เท่ากันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป้าหมายในการทำมันไม่เท่ากันนะคะนะก็ ประมาณนี้นะทีนี้สำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่นี่ดีมาก นะทั้งได้ทั้ง The Sun ได้ไพ่หนึ่งเหรียญเลยเพราะนั้นโอกาสที่เปลี่ยนงานโยกย้ายสับเปลี่ยนงานเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างที่จะสูงนะคะแต่อย่างที่บอกว่าคือเวลาที่เราย้ายไปเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเราเองก็ต้องโชว์ performance ตัวเองด้วยนะโชว์ศักยภาพและความสามารถตัวเองให้ได้ตามเป้าด้วยนะอย่างใครบอกโอ้อยากได้ตำแหน่งนู่นเนี่ยอยากได้ตำแหน่งอยากได้ดีๆอยากได้เงินเดือนขึ้น อีนี่ถ้าความสามารถไม่ถึงนี่ก็ไม่ได้นะ หรือบางคนที่ไปแล้วแบบ คือรับปากดิบดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างมุ้นฉันทำไอ้นี่ได้ฉันทำไอ้โอเวอร์อ่ะ จำเอาไว้นะคะอะไรที่มันมากเกินไปอ่ะที่คุณ over หรือคุณ commit เขาไว้อ่ะ นะคะหมายถึงเรานะไป commit ตกปากรับคำว่าเอ้ยเราทำไอ้นู่นได้อย่างนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุณทำได้ไม่ถึง ไม่ได้ตามเป้าที่ตัวเองอ่ะพูดเอาไว้อ่ะขี้โม้เอาไว้อ่ะ โอกาสที่คุณจะ ผลอยตกกลับลงมานี่สูงนะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเวลาที่คุณได้ตำแหน่งเงินเดือนแล้วอุ้ยฉันจะแบบดีใจฉันจะแบบ ขี้โม้โอ้อวดอะไรอย่างเงี้ย นะ ไม่ได้เพราะคุณต้องทำให้ได้ตามที่ เราพูดด้วยนะคะมันถึงจะอยู่ได้ นะคะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง ให้มากๆเลยนะตรงนี้ <laughs> ระมัดระวังว่าอะไรที่เรารับปากเอาไว้เราต้องทำให้ได้ด้วยนะ โอกาสไม่งั้น ตุบสูงโอกาสตุบเยอะ <laughs> บอกเลยนะคะเขาไม่เอาเราไว้นะคะคือต้องเข้าใจว่าเรื่องของการทำงานเนี่ยคือ การทำงานทุกอย่างมันมีเป้า มีเป้าหมายเป็นตัวชี้วัดอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำได้คือลุย ก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะนั้นนี่เป็นจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังให้มากๆขึ้นที่สูงได้นะคะ สมหวัง นู่นนี่นั่นแต่ว่าต้องทำให้ถึงด้วย มันถึงจะสามารถอยู่ในตำแหน่งหรือ position ที่เราต้องการได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองว่าเอ้ย สรุปอีกทีนะตำแหน่งใหม่เนี่ยมีโอกาสได้สูงมากนะคะ เงินเดือนขึ้นมีโอกาสได้สูงมาก นะใครอยากจะหางานใหม่มีโอกาสได้สูงมากใครที่อยากจะปรับเปลี่ยนงานของตัวเองก็มีโอกาสสูงมากเช่นเดียวกันเพราะเรื่องของการงานเนี่ยดีมาก นะคะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงดีแต่มันจะแย่ตรงนี้เรื่องการรักษานี่แหละรักษานี่ลำบากเหนื่อย นะคะเพราะฉะนั้นคือความซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมาเนี่ยสำคัญมากนะคะคือเหมือนกับว่าเวลาเราสั่งงานเนี่ยคุณก็ต้องให้ข้อมูลที่เป็นจริงในสิ่งที่เราทำได้อันเนี้ยจะดีแต่ถ้าโกหกเมื่อไหร่นี่ซวย เพราะมันค้ำคอเราอยู่เนี่ยนึกออกไหมมันค้ำเราอยู่ทั้งหนึ่งดาบทั้ง justice เลยอ่ะนั่นแปลว่าถ้าคุณ พยายามแบบเฟกเอยตอแหลเอยโกหกเอยเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างที่ตัวเองอยากจะได้เนี่ยมีโอกาสตุบสูง ก็จะได้ลักษณะนั้นนะคะนะก็ฝากไว้นะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ